สวัสดีครับ บอยพันปลาครับ วันนี้ ไม่มีอะไรมากครับ พามาอัดจาระบีครับ อัดจาระบีท่อพญานาค หลายท่านก็ คงจะรู้แล้วนะครับว่าวิธีการอัดจาระบี กับท่อพญานาคเนี่ย อัดกันแบบไหน บางท่านก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าอัดกันยังไงครับ บางท่านจะหาปืนมาอัดนะครับ เป็นปืนยิงจาระบีนะครับ แต่วิธีการอัดจาระบีนะครับผม ก็คือใส่จาระบีลงไปนะครับ เป็นการบำรุงรักษา ท่อพญานาคนะครับ ท่อก็ ท่อพญานาคหกนิ้วครับ ทั่วไปครับ ก็จะมีหัวไว้อัดจาระบีนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งาน ของท่อพญานาคนะครับ หลายๆท่านก็คงจะมีนะครับ ใช้ใน ไร่ในสวนในนา บ่อปลา นะครับ ถ้าเกิดท่อเราไม่ได้อัดจาระบีนะครับ อายุการใช้งานก็จะสั้นนะครับ เราก็ควรต้องอัดจาระบี เพื่อบำรุงรักษานะครับ บอยพันปลานี่ก็เป็นเพจนะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับ การเลี้ยงปลานะครับ การเตรียมบ่อเรื่อง การตั้งแต่ขุดบ่อนะครับ ขุดบ่อเลี้ยงปลา เรื่องอาหารปลา สอบถามได้ครับ ฟรีครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ เราก็ วิธีการอัดจาระบีนะครับ เราก็อัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ถ้าใครมีปืนก็ยิงจาระบีก็จะง่ายจะสะดวกกว่านะครับผม สอบถามเรื่องการเลี้ยงปลาการให้อาหารปลาสอบถามได้นะครับผม ช่วงนี้ฝนตกชุกนะครับผม อาอาหารปลาก็ เบาๆหน่อยนะครับ ไม่ต้องให้เยอะอากาศปิดฝนตกหนัก ฝนตกชุก ก็งดให้ก็ได้นะครับผม ถ้ามีเกลือสมุทร ติด ไว้ที่บ้าน จะดีมากนะครับผม เอาไว้หว่านเวลาฝนตกชุกฝนตกหนักนะครับผม เพิ่มออกซิเจน ให้กับน้ำนะครับ ให้กับปลาครับ เนี่ยครับ ใส่จาระบีลงไปครับ วิธีการอัด สำหรับท่านใดที่มีปืน ยิงปืนอัจฉริบีก็ ก็จะง่ายนะครับ นี่ครับอัดลงไป จระบีก็จะวิ่งไปนะครับ อยู่ตาม ลูกปืนตามบูทตรงนี้จะมีจะมีเป็นบูทเป็นลูกปืนนะครับผมสำหรับท่อพญานาค ถ้าเกิดเขาดัง เขาฝืดมากก็ใช้งานไม่ได้ก็เปลี่ยนได้นะครับผม สามารถเปลี่ยนบูทใช้งานได้ต่อครับส่วนมากจะเป็นบูทนะครับลูกยางครับ ที่สึกไวนะครับสึกง่ายสึกไวนะครับ ท่านใดที่ขุดบ่อใหม่นะครับน้ำขุ่นนะครับน้ำไม่ใส วิธีการทำให้น้ำใสนะครับ สอบถามได้ครับ เบื้องต้นนี้ถ้าขุดบ่อใหม่ก็มูลสัตว์นะครับถ้าไม่รังเกียจใส่เลยลงไปเลยครับใส่ลงไปได้เลย สำหรับมูลสัตว์นะครับ มูลสัตว์พืชน้ำใส่ลงไปได้ครับ น้ำหมักชีวภาพ ยูเรียจุลินทรีย์โดโลไมต์ได้นะครับผมวิธีการทำน้ำใสนะครับ ส่วนน้ำเสียนะครับท่านใดที่ มีน้ำเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนถ่าย จะดีมากครับจะก็จะง่ายครับ หรือไม่ก็ใช้เป็น เกลือหวานนะครับเพิ่มออกซิเจนให้ปลานะครับ ปูนขาวผสมน้ำสะอาดครับผม จะทำให้คุณภาพของน้ำของท่านดีขึ้นนะครับผม ประมาณนี้ครับ วิธีการอัดจระบีท่อพญานาคครับ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ มา อัดจระบีให้ดูครับ ไม่เคยได้มานั่งคุยแบบนี้ครับ วันนี้ครับ มีโอกาสมา นั่งคุย ท่านใดอยากสอบถามก็ สอบถามได้เลยครับยินดีให้คำแนะนำฟรีนะครับผม ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ